ตอนนี้เราสองคนนะครับ ก็เดินมาถึงบูธฟอร์ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ที่งาน Motor Show 2021 นะฮะที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ด้านหลังผมนะฮะแน่นอนเป็นไฮไลท์เจ๋งสุดแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
น้องๆสองคนก็เจ๋งด้วยนะครับ
พร้อมต้อนรับอยู่เลย
รถก็เจ๋งด้วยนะครับ ก็คือ Ford Ranger FX4 Max นะฮะ
Max ครับก็เรียกได้ว่าผมเองก็เพิ่งได้มีโอกาสไปขับทดสอบในรูปแบบของออฟโรดครับที่ทาง
อ่า ใช่แล้ว
Ford เนี่ยได้จัดสนามในริมิตขึ้นมา ก็ต้องบอกว่ามีความประทับใจมากนะครับผมกับรุ่นนี้
อ่า ใช่
ซึ่งคันที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยครับมันจะเป็นรุ่นที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ตัวอย่าง
ครับ อ่าก็
นะครับผม ที่ในส่วนของรถเองอ่ะมันจะมีในส่วนของสวิตช์ที่ทาง
มีอะไรบ้าง
Ford นะครับติดตั้งรองรับมาให้แล้วจากโรงงาน
ก็คือ มีสวิตช์ข้างในอันนั้นเป็นมาตรฐานนะแล้วก็แต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพิเศษนะต้องมาติดเอาเองนะ
ใช่ ถูกต้องใช่
พวกไฟหน้าพวกวินอะไรพวกนี้นะ
สปอร์ตไลท์หน้า winch อย่างเมื่อกี้ที่พี่เอิร์ธพูดไปนะครับผม
ใช่ครับ
อาจจะมีในส่วนของ snorkel อันนี้ก็เป็น accessory ของทาง Ford เองนะครับผมที่
อ่าใช่แล้ว
มีให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกติดตั้งเพิ่มเติม
อ่า
นะครับ
นี่เลย snorkel ตัวนี้นะฮะแล้วก็ไฟสปอตไลท์บนหลังคานะก็ต้องไปติดเองนะ
ใช่ ไฟสปอตไลท์ด้านหลัง ใช่
ตัว
roll bar อันนี้มีอยู่ แล้ว
roll bar นี่เป็นมาตรฐานนะ
ใช้แล้ว
แล้วก็ตัวบันไดด้วยข้างด้วยอันนี้เป็นตัวมาตรฐานนะ
ใช่
มากับรถเลย
แล้วก็อยากจะนี่
นี
ส่วนของล้อแล้วก็ยาง
่ ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นในรุ่นของ FX4 Max เลย
มาตรฐานของตัวรถเช่นกัน่นะฮะ
ใช ก็แบบว่าพร้อมลุยเลยนะครับ
สติ๊กเกอร์นี่ไม่น่าใช่
เพิ่มเติม
จ่ายกันเองนะ
นะครับผม
แล้วตัวหัวลากนี่ก็
หัวลากแล้วก็มีชุดต่อตัวไฟ
จ่ายเองนะ ไฟก็จ่ายเองนะ
ตรงนี้นะครับมันจะเปิดเข้ามา
แต่ว่ามันมีสวิตช์ด้านในให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
และที่อยากให้ดูก็คือตัวโช้คด้านในนะฮะโช้คฟ็อกนะครับ
เป็นโช้ค Fox 2.0 ซึ่งด้านหลังครับจะมาพร้อมกับ sub tank ด้วย
มี sub tank นะครับ
ใช่ ซึ่งตัวด้านในสวิตช์ที่เราบอกครับ Upfitter Switch ครับมันจะมีอยู่
อ่า
6 Channel 6 AUX นั่นเอง
อ่า
ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถจะไปติดตั้งอุปกรณ์ไฟด้านหน้าด้านหลัง winch หน้าอะไรต่างๆเพื่อต่อเข้ากับตัวสวิตช์ที่อยู่บริเวณกลางคอนโซลได้เลย
ใช่แล้ว ตรงกลางนู้นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ ไปดูรายละเอียดครบไปเรียบร้อยแล้วนะครั้งที่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง ใช
คันนี้ราคา 1,189,000 บาทนะฮะก็ใครสนใจก็ลองมาดูได้แล้วขยับมาด้านข้างนะครับนี่
่ 1 ล้าน ถูกต้อง ครับ ข้างๆกัน
สวยเลยนะครับน้องก็สวยรถก็สวยนะฮะนี่ครับจะเป็นตัว Ford Everest นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมก็คือ
ฟอร์ด ใช่แล้ว
Black Edition นะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
ที่เริ่มเพียง335 บาทไม่ใช่ตัวรถนะครับชุดแต่ง
ชุดแต่ง
จ่ายเพิ่มนะฮะ
แต่ว่าเขาเรียกบวกเพิ่มไปกับการผ่อนค่างวดของตัวรถปกติได้
อีกแค่ 300 กว่าบาทนะครับอาจจะมีอะไร
ใช่
ก็จะมีพวกชุดแต่งพวกนี้นะ เราจะเห็นเลยนะ นี่นะครับชุดแต่งจะเป็นน่าจะเป็นชายด้านล่างนะ
ใช่ก็มาในสไตล์ของสีดำตัดนะ
แล้วก็จะมี แล้วก็ขอบพวกขอบตัวซุ้มล้อนะ
มีคิ้วขอบล้อ นะครับผม
แล้วก็จะมีพวกเนี่ยน่าจะเป็นพวกเชิงบันไดพวกนี้นะ
หลังคานี่ด้านบนมีการ
จะเป็นสีดำนะอ๋อนู่น
แรปสี ด้าน
มีบอกนู่นมีอะไรบ้าง
ใช่
มีล้ออลอย20 นิ้วนะ
กระจังหน้าสีดำ
มี แล้วก็คิ้วโป่งล้ออะไรพวกนี้นะ
ถูกต้อง
ก็จ่าย300 กว่าบาท
ใช่
นะ
ครับผม
ก็เพิ่มความหล่อเข้าไปนะ แสดงว่าติดตั้งได้บนไทเทเนียมทุกรุ่น
ใช่
ก็บวกเข้าไป
ถูกต้องแล้วครับ
นะ อันนี้เป็นคร่าวๆของตัว
โอ้โห
Everest นะ แล้วก็แน่นอนครับ ยังมีอยู่นะ Ford Mustang นะ ตัวนี้เป็นตัว 5.0 ลิตรนะครับ เครื่อง V8 นะ จริงๆอะผมไป test มาแล้วแต่
เป็นยังไงบ้างครับพี่เอิร์ธ
ยังไม่ได้ทำ test ยังไม่ได้ทำสรุปให้ทุกคนอ่านนะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะรับรองมีแน่นอน ขับสนุกครับผมบอกเลยมันเป็นรถที่ขับสนุกนะ
ครับผม
แล้วก็ มันไม่ได้กินน้ำมันเยอะอย่างที่คิดนะจากที่ test มานะ ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเลยนะ เดี๋ยวลองดูมันสนุกขนาดไหน เดี๋ยวลองติดตามอีกนิดนึงนะ แล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆนะครับ อันนี้เขาก็จะถอดนะครับ
ใช่
มาให้ดูว่าตัวFX4 Max เนี่ย เอาจะได้เห็นชัดๆเลยว่าไอ้ช่วงล่าง Fox เนี่ยมันคือยังไง
อ่า
นะให้ดูเลยนั่นคือ นะไอ้ตัวที่ตาสัญลักษณ์ Fox นั่นคือ sub tank
ใช่
นะโอเคนะและยางนะครับ
นะครับ
ต้องบอกว่ายางเขาเนี่ย all terrain นะ
มันเกือบ มันเกือบจะเป็นมัดแล้ว
มันเกือบจะเป็น mud แล้วนะ นี่มันร่องขนาดลึกขนาดนี้เรียกว่าใกล้เคียงกับที่ใช้บนRaptor
อันนี้ ใช่ก็เป็นสเปครุ่น
นะครับ
KO2 นั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องยนต์เนี่ยคือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใช้ตัวจากวันปกติเขาถ้าเป็นรุ่นที่เป็น XLT เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง
ครับพี่เอิร์ธ
2.2 ลิตร เครื่องตัวเดิมนะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยนไปเป็น
อันนี้ก็จะเป็นตัว Bi Turbo
2.0 bi-turbo นะครับให้แรงสูงสุด
ใช่ก็นี่เลย 213 แรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิดสูงสุดครับ 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่แล้วนะครับและที่สำคัญครับ ข้างหน้าก็เป็นโช้ค Fox เช่นเดียวกันนะนี่มีตา Fox นี่ให้ดูเลย
ก็ขนาด 2.0 นิ้วนะครับผมแบบ monotube นั่นเอง แล้วก็ยังมีการอัปเกรดในส่วนของตัวไดชาร์จด้วย
เนี่ยแล้วก็มีการ เพราะว่าอะไร
เพื่อ รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผมแล้วก็นี่ coil spring ด้านหน้าเขาก็ปรับจูนใหม่นะสูงขึ้นอีก 20 มิลนะ
ใช่แล้ว
นี่ดังนั้นเนี่ย ground clearance นะฮะมันจะสูงขึ้นจากพื้นนะฮะ อยู่ที่ 256มิลลิเมตรนะตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ดูนี่เป็นภาพคร่าวๆนะ แล้วก็ บนเวทีนะครับ ก็จะมี ตัวโชว์นะครับ FX4 Max นะครับตัว นี้นะครับ
ใช่ แล้วก็ยังมีในส่วนของ
ก็จะโน้นก็จะเป็น Raptor
Raptor
เดี๋ยวขยับ
ก็ อย่างที่หลายๆคนอาจจะเรียกกันในโซเชียลครับว่า FX4 Max เนี่ยเป็นเขาเรียก Baby Raptor
Baby Raptor หรือว่า Mini Raptor ก็แล้วแต่นะ
คล่องตัวกว่าด้วยครับ ด้วยขนาดของตัวรถที่แบบมันแคบกว่า
ใช่
ความคล่องตัวในการขับขี่ในพื้นที่แคบๆก็อาจจะมีมากกว่านั่นเองนะครับผม
และแน่นอนว่าตัวที่เป็นราคา จะถูกกว่าเยอะนะโอเคแต่ว่าแน่นอนอุปกรณ์มันไม่เท่าหรอกเพราะมันคนละระดับกัน
ก็จะมีโหมดการขับขี่ที่ใน Ford Ranger ปกติไม่มี
ใช่ บาฮา แล้วจากนี้ตัวหนึ่งที่เขาเอา Ranger มาแต่งนะฮะก็อยากให้ดูตัวชุดแต่งนี้เป็นของอะไรเนี่ย
อันนี้ Hummer
Hummer ใช่ไหม
ใช่ Hummer ประมาณนี้
Hummer
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวคล้ายๆตัว roll bar ข้างหลังเนาะ เป็นวัสดุค่อนข้างแข็งนะครับผมตรงนี้
ก็จะมีรุ่นอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ถูกต้อง
ก็แน่นอนว่าเขาจะมี ประมาณนี้แหละเพราะว่าของ Ford เขาปีนี้เรียกว่าไม่ได้มีรุ่นใหม่มาแล้วก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นพิเศษ
ใช่ ใช่
ซึ่งก็เราก็เดากันว่าน่าจะเป็นโฉมสุดท้ายนะปีหน้าน่าจะมีโฉมใหม่มาแล้วแล้วมีข่าวมาเยอะแล้ว
ใช่ ก็ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็น Ford Ranger FX4 Max นั่นเองนะครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับในบูธฟอร์ดนะครับที่งาน Motor Show 2021 โปรโมชั่นมากเลยนะฮะดีดูตัวอย่างนะครับ เนี่ย 0% 48 เดือนนะครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็รับประกันอันนี้เป็นโปรแกรมพิเศษของทางฟอร์ดเลยนะครับก็คือรับประกันตัวเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังรวม 10 ปีเต็มๆนะฮะก็ใครสนใจมารับโปรโมชั่นพิเศษได้ที่งาน
ใช่แล้ว ครับผม
Motor Show นะครับครั้งที่ 21
ก็
ที่
ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ 4 เมษายนครับที่ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีได้เลยครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของตัว Ford นะครับเดี๋ยวบูธต่อไปเราจะไปที่ไหนไปดูกันครับ